งานดิ ขี้เปียก เฮ้ยทำน้องทำไม เฮ้ยมองไม่เห็นเลย เราไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยเฮ้ยบอลผีหลอก ไงดีเนี่ย ไงดีเนี่ย เออลอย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 
แล้วก็ครับ
เหม็น ไม่เอา หมอการ์ดไม่เหม็นน้ำลายเหรอ แปรงฟันหรือยัง
เดี๋ยวขึ้นมาเต้น น้ำลายทุกวันเลยนะ
ไม่เอามันเหม็นนะดิ เอ้ยเดี๋ยวตาน้องแดงเดี๋ยวมันสกปรก
ดูนะ
จะไปทำตามพี่เขาทำไม
มันรู้แล้วไม่ใช่เหรอลูก
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ